ทุกคน โฟร์ ยู ทู ออกลิปใหม่ สิบสอง สี เดี๋ยววันนี้ชิชาจะมารีวิวติ เดี๋ยววันนี้นะคะ ชิชาจะมารีวิวแต่ละสีให้ดู นี่เยอะมาก มีครบทุกสีเลย จริงๆ รุ่นนี้เขาแบ่งเป็น สอง แบบนะคะนะคะ แยกเป็นสี Glow blam เก้า สี แล้วก็สี Oil blam อีก สาม สี ชาจะมารีวิวให้ครบทุกสีเลย นี่ เดี๋ยวไปเริ่มต้นที่สี Glow blam ก่อนเลยค่ะ
เริ่มที่เบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะ สีนี้ทาออกมาแล้วเป็นชมพูตุ่นค่ะ สวยผู้ดีมากๆเลย เบอร์ศูนย์สองนะคะ เป็นสีชมพูพีชสดใสค่ะ เบอร์ศูนย์สามนะคะ จะเป็นสีแดงมะเขือเทศค่ะ ใครที่ชอบสีแดงเนี่ยต้องไม่พลาดสีนี้เลย เบอร์ศูนย์สี่นะคะ จะเป็นสีแดงเชอร์รี่ค่ะ เบอร์ศูนย์ห้านะคะ จะเป็นสีแดงสตรอเบอรี่ค่ะ สีนี้เนี่ยทาแล้วเป็นพอสอจีนสุดๆเลย เบอร์ศูนย์หกนะคะ จะเป็นสีแดงอมชมพูค่ะ ใครที่ไม่ชอบสีแดงจัดๆเนี่ย สีนี้จะมีความเป็นชมพูมาหน่อยนึงค่ะ มาถึงเบอร์ศูนย์เจ็ดนะคะ สีนี้จะออกสีเบอร์รี่อมชมพูค่ะ เบอร์ศูนย์แปดนะคะ สีนี้จะเป็นสีชมพูอมส้มค่ะ ใครที่ชอบความโทนส้มนิดนึงเนี่ย เริ่มที่สีนี้เลย เบอร์ศูนย์เก้านะคะ สีนี้ชิชาชอบมากเลยค่ะ จะเป็นสีออกอมส้มนะคะ ทาแล้วหน้า bright หน้าสว่างสุดๆเลย มาถึงในส่วนของลิป oil blam นะคะ เริ่มที่สีแรกเลยค่ะ สีศูนย์หนึ่งนะคะ ตัวเนื้อลิปสติกจะเป็นสีชมพูค่ะ ทาแล้วจะเปลี่ยนเป็นสีชมพูละเลื่อ ทาแล้วสวยละมุนมากๆเลยค่ะ เบอร์ศูนย์สองนะคะ เนื้อลิปสติกสีฟ้าค่ะ ตัวนี้จะเปลี่ยนเป็นสีชมพูบาร์บี้ สีสวยชัดมากๆเลย และเบอร์ศูนย์สามค่ะ เนื้อลิปสติกเนี่ยจะเป็นสีส้มอมแดงนะคะ พอทาแล้วเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นสีส้มอมชมพู เอาจริงๆ พอทาแล้วก็รู้สึกว่าสีนี้ก็น่ารักมากๆเหมือนกันนะ
ครบทุกสีให้ดูแล้วนะคะ จริงๆ เดี๋ยวจะสรุปให้ฟังว่าสีที่ชิชารู้สึกชอบมากที่สุดรู้สึกว่ามันเออเข้ากับตัวเองมากที่สุดสำหรับรุ่น Glow blam นะคะชิชาจะชอบเป็นสีเบอร์ศูนย์เก้าสวยมากมันจะเป็นสีแบบอมส้มๆมาทุกคนสีนี้สวยมากโทนผิวไปในทางแบบขาวเหลืองอย่างชิชาเนี่ยทาสีนี้รับรองรอดแล้วหน้าสว่างแล้วแบบว่าดูแบบสีมันเข้ามากๆเลยทาแล้วหน้า bright หน้าใสมากนะคะ ส่วนของ Oil blam นะคะ ที่ชิชาลองแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยชอบมากเลยก็จะเป็นเบอร์นี้ทุกคนเบอร์ศูนย์หนึ่งสวยมากนี้ศูนย์หนึ่งแต่เอาจริงๆ ถ้าเกิดแนะนำใครที่อยากจะได้ลิปที่เปลี่ยนสีค่า พี เอช นะคะ ที่ชัดๆเลยจะเป็นเบอร์ศูนย์สอง เป็นลิปแท่งฟ้า แท่งนี้คือดีมากเลยนะ แบบทาแล้วฉ่ำมาก จริงๆ คือสวยทุกสีเลย แล้วก็จะบอกว่ารุ่นนี้ทาง่ายมากทุกคนเป็นลิปที่มีความฉ่ำความวาว ทาแล้วปากจือปากสวยมาก ใครที่ชอบสีไหนเนี่ยก็สามารถกดสั่งในตะกร้าได้เลยนะคะ